สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเอ่อทุกท่านนะคะมื้อนี้นะคะก็มาพบกับน้องเฟิร์สนะคะอยู่ในช่อง YouTube ของพี่หมูหันนะคะมื้อนี้นะคะน้องเฟิร์สก็มาอัปเดตนะคะอัปเดต การทำงานนะคะของบริษัท SG Breeding Service นะคะกับในคอนเทนต์นี้นะคะน้องเฟิร์สกับสิพาทุกท่านนะคะ ไปเบิ้งนะคะไปเบิ้งกระบวนการนะคะ กระบวนการเตรียมพร้อมในการที่สิ นำพ่อพันธุ์นะคะมารีดน้ำเชื้อนะคะ ในปลายเดือนเมษายนนี้นะคะ เพราะว่าคอกกักโรคของ SG ตอนนี้นะคะกะเสร็จสมบูรณ์ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะกะน่าสิเปิดไส้นะคะ เปิดไส้ใน สามารถเปิดใช้ได้ในเดือนในปลายเดือนเมษายนนะคะกะเดี๋ยวมื้อนี้น้องเฟิร์นจะพาไปอัปเดตนะคะ อัปเดตกระบวนการนะคะ การที่จะเอาพ่อพันธุ์มากักโรค แล้วก็เอาพ่อพันธุ์เข้าไปศูนย์รีดนะคะกะตอนนี้นะคะ ตอนนี้เฟิร์สอยู่ที่คอกกักโรคนะคะของบริษัท SG Cattle Service นะคะของของบริษัท SG เองก็มีทั้งคอกกักโรคเป็นของตัวเองนะคะ เพื่อที่จะสะดวกและก็ง่ายของในการทำงานนะคะ ตอนนี้อยู่ที่คอกกักโรคนะคะ เดี๋ยวเฟิร์สสิพาไปเบิ่งนะคะว่า งัวที่เข้ามาเนี่ยค่ะต้องมาอยู่จังไดก่อนแล้วก็กระบวนการ กระบวนการก่อนที่สิเข้าไปศูนย์รีดนะคะสิเป็นจังไดแน่นะคะ เดี๋ยวเชิญเลยค่ะ
พี่น้องครับวันนี้คือสถานกักโรคของบริษัท SG ครับพี่น้องปกติครับเขาง้อนำเข้าจากอเมริกา นะเพราะจะเอาเอารถนะครับมาใส่หมองนี้พี่น้องครับนี่ครับตัวนี้จะเป็นหม่องสำหรับให้งัวลงครับพี่น้องครับเลยที่เขาสู้สถานกักโรคครับตัวนี้นะครับแม่นว่าครับน้องเฟิร์ส
แม่นค่ะอันนี้จะเป็นสถานที่เอางัวลงเอางัวขึ้นนะคะ
ครับ ไปอันนี้ตัวแรกเนาะอันนี้คือวัวของลูกค้า
โอเค แม่นค่ะ ตัวนี้นะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างของการไอ้ที่ ที่นำพ่อพันธุ์นะคะ มาจากสถานที่อื่นนะคะ แล้วก็ทางเฮาก็มากักโรคซะก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เอ่อไปถ่ายที่วัวเลยก็ได้ค่ะ
ครับ
ตัวนี้สิเป็นงัวพ่อพันธุ์นะคะ ที่ทางบริษัท SG Cattle Service ของเฮานะคะได้นำเข้ามาให้ลูกค้านะคะ อันนี้อันนี้จะเป็นวัวของลูกค้านะคะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ วี แปด นะคะ แบรนด์ วี แปด
เอ่อใครๆก็รู้จักว่า วี แปด ก็คือวัวเทาระดับโลกเลย
แม่นค่ะแล้วไอเบอร์ต้นๆของโลกเลยนะคะ แบรนด์ วี แปด อยู่อยู่อยู่ตรงก้นเขาอะค่ะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าตัดสินใจซื้อตั้งแต่อยู่อเมริกานะคะ แล้วก็นำเข้ามาในประเทศไทย โดยทางบริษัท SG เองนะคะ ได้นำเข้ามาให้นะคะ แล้วก็สถานะตอนนี้เขาก็ ไป ใช้ในการคุมฝูงอยู่ที่อยู่ที่ฟาร์มของลูกค้า แล้วก็ คือคุณเก่งนะคะ คุณเก่งก็ได้มีในเรื่องของการ การ สร้างศูนย์รีดนะคะ แล้วก็ลูกค้าก็มีความสนใจนะคะ ที่สิต้องการ กระจายพันธุกรรมนะคะ กระจายพันธุกรรมให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะ เพื่อที่สินำพันธุกรรมเนี่ยค่ะไปใส่ปรับปรุงพัฒนาพันธุ์อยู่ในประเทศเอ่ออยู่ในประเทศไทยบ้านเฮานะคะ
น้องเฟิร์สครับ ทีนี้ อ่างวดตัวนี้นะครับ เป็นพอเขาคือตัวไหนครับงวดตัวนี้
ตัวนี้นะคะในแบรนด์ วี แปด นะคะแบรนด์ วี แปด เขาจะใช้น้ำเชื้อของ Register of Renown วี แปด สามแปดศูนย์ หก นะคะ
ครับ
ซึ่งซึ่งเอ่อพ่อพันธุ์ Renown นะคะตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์อันดับหนึ่งของโลกนะคะ
ครับ
ตัวตัวนี้เป็นลูกของพ่อพันธุ์อันดับหนึ่งของโลกแล้วสายแม่ของเขานะคะเป็นลูกของ Register of Renown วี แปด สี่ห้าแปด เจ็ด Noble
ครับ
นะคะ สายแม่เป็นลูก Noble สายบนของเป็นลูก วี แปด สามแปดศูนย์ หก นะคะ
ครับน้องเฟิร์สครับตัวนี้เอาเอาสิจุดเด่นเขาอย่างคำว่าตัวนี้น้องเบิร์น้องเฟิร์สบ้างแล้ว
ในเรื่องของเนื้อ
กล้ามเนื้อเนาะ
เนื้ออลังการมากเลยค่ะตัวนี้
คือหันบอกภาษาบ้านเขาเนอะกล้ามเนื้ออยู่ต่างนะครับคือกล้ามเนื้อมันแตกขึ้นมาหมดเลยเนาะนะครับว่าไงครับพี่น้องครับตัวนี้คือกล้ามเนื้อคือจุดเด่นคือกล้ามเนื้อ
แม่นค่ะ
แล้วก็เป็นงัวโบดเขาสามารถเอาปรับงัวทีบ่มีความว่าพริกเขาเราพริกเมนคืองัวโบดเนี่ยบ่มีเอาไปเพิ่มมันเป็นโบด
แม่นค่ะสามารถใส่กับงัวแดงก็ได้ด้วยค่ะ
ถ้างัวแดงมีลูกโอกาสนี้เป็นลูกแดงครับตัวนี้
เป็นลูกแดง เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะถ้าถ้าเอาวัวโบ๊ทไปผสมกับวัวแดงได้ออกลูกมาแดง
ครับ
นะคะเพราะว่าเม็ดสีของเขาเนี่ยค่ะเม็ดสีความเข้มของเขาความโบดของเขาเนี่ยค่ะมันมันเข้มจนจะเกือบจะสามารถไปแดงได้เลยนะคะ
ครับ อันนี้คือว่าไงว่า
นี่นี่คือจุดเด่น
อนาคตของหนาคือไปใส่เป็นงัวแดงได้ ตัวนี้สูงถึงร้อยเจ็ดสิบไหมน้องเฟิร์สดูแล้ว
แมนค่ะ น่าจะถึงนะคะเพราะว่าคนคนคนจูงเดี๋ยวเอ่อมามามาเทียบข้างๆได้ไหมคะ เอ่อมายืนเทียบข้างๆ
คนคนจูงสูงเท่าไหร่ครับ คนจูงครับ ร้อยเจ็ดสิบนะครับ เอาบวกลบนะครับเบื้องแล้วนะครับ อ่ะนะครับ ตัวนี้นะครับสูงหน่อยของเราเจ็ดสิบประมาณนี้ครับพี่น้องครับ
ครับแบรนด์ วี แปด จะเน้นวัวที่สูงใหญ่โครงโครงสร้างจะสูงใหญ่นะคะจะแตกต่างกับแบรนด์เจดีฮัตจินนะคะ
ครับ อ๋อ ที ดี เอช จี นี่คือเป็นเฟรมกลางวะครับ
แม่ค่ะจะเป็นงัวสไตล์เฟรมกลางแต่ว่าจะเน้นในเรื่องของโครงสร้างที่ที่ที่ดีค่ะที่โครงสร้างที่แข็งแรงแล้วก็ทรงตัวที่สวย
ครับ
นะคะ
แต่ว่าไอเบิงภายนอกเนาะเบิงแบบอาที่เห็นเนี่ยคือตะหนอกตั้งตรงเนาะตะหนอกง่ายตั้งตรงครับลำโตยาวนะพี่น้องแล้วก็เนื้อหนังดีครับแล้วก็ท้ายคือว่าจับสุดเลยนะครับอ่าหอดท้ายหอดหอดขาสุดๆพี่น้องครับว่าไงว่าเนื้อเขานี่ครับเป็นแบบมะนาวตัดบางคนว่าคือยาวกออีกเนาะน้องเฟิร์สเนาะเบิงแล้วนะครับ
แมนค่ะแมนค่ะ
ประมาณนี้นะครับ
อันนี้พันธุกรรมและโรคโลกค่ะอันนี้คือคือตัวอย่างนะคะของของงัวของลูกค้านะคะที่นำเข้ามานะคะไอ้ ที เอส จี นำเข้ามาให้นะคะแล้วก็ มีการดิวกันมาเพื่อที่สิมากักโรคนะคะกักโรคต้องกักโรคอยู่นี่ประมาณสามสิบมื้อนะคะแล้วก็จะต้องมีการตรวจเลือดก่อนนะคะ
ครับ
ต้องมีการกักโรคสามสิบวันแล้วก็มีการตรวจเลือดเพื่อที่จะเช็คว่า บ่มีบ่มีในเรื่องของโรคติดต่อนะคะประมาณตรวจประมาณเก้าโรคนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ อ่าแล้วก็เฮาสิมีการ test น้ำเชื้ออยู่สถานที่นี้เลยนะคะ
ครับ
ก่อนที่จะเข้าไปแปลงข้างในนะคะเพราะว่าถ้าถ้าเอาไปเลยเนี่ยหนึ่งในเรื่องของถ้า
ครับ
ถ้าถ้าพบว่างัวตัวเนี้ยมีโรคอะค่ะเดี๋ยวมันสิกระจายไปสู่เกษตรกรนะคะ กะ กะป้องกันนะคะป้องกันแล้วก็สิมีการ test น้ำเชื้อเลยนะคะ test น้ำเชื้อเสร็จปั๊บพอเรารู้ว่าคุณภาพน้ำเชื้อดีเราเราก็เอาไปข้างใน เพราะว่าเอ่อพอเข้าไปข้างในแล้วเราก็จะมีการรีดน้ำเชื้อเลยนะคะ จะได้บ่เสียเวลานะคะ
ครับ ไปไปดูตัวต่อไปครับน้องเฟิร์สอ่ะน้องเฟิร์สครับตัวต่อไปครับที่นี่
โอเคค่ะตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นวัวเทาอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นแบรนด์เจนี่ฮัสซินนะคะ ที่หลายๆคนอาจจะเคยเห็นนะคะน้องเฟิร์สกับพี่หมูหันก็เคยเป็นไลยูทีวิไลฟาร์มแล้วนะคะ
ครับ
กะตัวนี้นะคะเป็น แบรนด์เจดีฮัสซินนะคะที่น้องเฟิร์สเคยเล่าไปแล้วนะคะว่าเป็น แบรนด์ที่เก่าแก่นะคะ เป็นตัวเป็นแบรนด์ที่เก่าแก่แล้วก็เป็น division ที่เก่าแก่มากเลยเป็น division ดอกของดอกจิกนะคะ กะพ่อพันธุ์ตัวนี้นะคะ เอ่อเป็นพ่อพันธุ์ที่มีเทาโวตเข้มนะคะ เป็นแบรนด์เจดีฮัตจินนะคะ ที่พัฒนาพันธุ์มาเป็นหนึ่งร้อยสิบสามปีนะคะ จะเป็นวัวเปรมกลางนะคะ ที่น้องเฟิร์สเคยเคยเคยพูดไปอะค่ะว่าสามารถที่จะเอาไปปรับกับวัว วัว วัวที่สูงใหญ่ให้ให้ให้มีโครงสร้างที่สวยขึ้นนะคะ
ครับ
แล้วก็สามารถที่จะเอาไปปรับในเรื่องของ pigment นะคะคือเรื่องของความโบดนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของ เอ่อรูปทรงนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ วัวพ่อพันธุ์ตัวนี้นะคะเจดีฮัตจิน
อ่ะน้องเฟิร์สครับงวดตัวนี้นะครับตัวที่เขาไปรีอยู่ในฟาร์มนี่เขามีน้ำเชื้อจำหน่ายนะครับตัวนี้เนาะ
แมนค่ะ ตอนนี้รีดน้ำเชื้อได้แล้วนะคะ บรรจุหลอดขนาด สี่จุดห้า นะคะ หลอดใหญ่เลยเลยค่ะ สามารถที่จะ ใส่แบบจุใจได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ชื่อว่า เจ ดี เอช Meter Nas Menso นะคะ รหัส สี่ เจ็ด หก ทับเก้านะคะ
ครับ
ชื่อเล่นชื่อนาดนะคะ นาดแมนโซนะคะ ราคานะคะ ราคาน้ำเชื้อนะคะกะ ขายเป็นหลอดนะคะ หลอดน้ำเชื้อนะคะ หลอดละสามร้อยบาท
ครับ
นะคะ พันธุกรรม พันธุกรรมที่พัฒนามากว่าร้อยกว่าปีนะคะ จำหน่ายแค่โดสละ สามร้อยบาทนะคะ แต่ถ้าซื้อได้ปริมาณที่หลายนะคะ ถ้าซื้อเป็นชุด เอ่อ ถ้าซื้อสิบหลอดนะคะ อยู่ตกหลอดละสองร้อยห้าสิบ นะคะ
ครับ
กับชุดละ สองพันห้าร้อย นะคะ
ครับ
ราคาถ้าซื้อหลายก็นั่นนะคะห้าสิบหลอดนะคะห้าสิบหลอดตกหลอดละสองร้อยนะคะ แต่ว่าถ้าซื้อร้อยหลอดไปเลยนะคะ
ครับ
ตกแค่หลอดละร้อยห้าสิบบาท
อ๋อว่าไงอยู่ที่ปริมาณในการซื้อของแต่ละคน
แมนค่ะ แมน
อันน่าซื้อหลอดเดียวคือสามร้อยบาท
แมนค่ะ
นะครับอันน่าเป็นชุดหนึ่งคือสองห้าสิบบาท
ถูกต้องค่ะ
หันห้าร้อยหลอดคือร้อยห้าสิบบาท
ถูกต้องค่ะ
อ่าตามราคาที่เขาซื้อวอลุ่มที่เขาซื้อเนาะ
แมนค่ะ
นะครับ อ่ะน้องเฟิร์สถ้าเพื่อนสนใจมีเบอร์ติดต่อป่ะนะครับเบิ่งให้เนี่ยนะครับติดต่อ
เอ่อเบอร์ติดต่อนะคะ อ่า สามารถที่สิติดต่อมาได้เบอร์ เอ่อ ของ SG Breeding Service ได้นะคะ เบอร์ ศูนย์แปดศูนย์ ค่ะ
ครับ
สองห้าเจ็ด ค่ะ
ครับ
หนึ่งสามห้าเก้า ค่ะ
ครับ อันนี้เบอร์ของ SG Breeding Service นะครับเนาะ
ถูกต้องค่ะ เป็นบริษัทที่ผลิตน้ำเชื้อที่ในประเทศไทยนะคะก็สามารถที่จะสามารถส่งได้นะคะ วิ่งจะส่งได้นะคะ
ครับ
ทุกๆสองเดือนหรือหนึ่งเดือนครั้งนะคะ
ครับ
ทั่วทุกทั่วประเทศเลยนะคะ
ครับ โอเคนะครับไปไปดูตัวต่อไปครับน้องเฟิร์สเฟิร์สตัวนี้ตัวที่สามนะครับน้องเฟิร์สเนาะ อันนี้จะเป็น generation ต่อไป คือคือเป็นงัวใส่งัวหน่อยนะครับตัวนี้
แมนค่ะก็คือเอ่อของ SG ค่ะมันจะมีแบ่งเป็นสาม generation ก็คือว่า
ครับ
generation generation หนึ่งก็คือรุ่นรุ่นแรกนะคะ ก็คือตอนนี้ที่นำไปศูนย์รีดอยู่นะคะก็คือรุ่นวัวใหญ่นะคะ
ครับ
generation ที่สองก็คือ generation ที่กำลังปั้นนะคะกำลังปั้นก็คือเป็นงัวรุ่นกลางๆนะคะ
ครับ
อายุประมาณเป็นงัวหนุ่มสิบสองถึงสิบ
ครับ
สิบสองถึงสิบแปดเดือนนะคะ
ครับ
ก็เป็นยังเป็นงัวหนุ่มอยู่นะคะ ยังไม่ทันได้ดื่มน้ำเชื้อนะคะ generation ที่สามของ SG นะคะก็คือรุ่นงัวน้อยที่เพิ่งคลอดออกมานะคะ ที่ที่ผลิตในประเทศไทยนะคะ
ครับ
ตัวตัวนี้ก็คลอดที่ประเทศไทยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาก็เป็นนุ่มแล้วนะคะกะตัวนี้เอ่อชื่อว่า มิสเตอร์ SG หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะคะ
ครับ
ตองหนึ่งนะคะ เป็นตีแบรนด์ SG เองนะคะ แล้วก็แล้วก็เป็นวัวประกวดด้วยนะคะ
ครับ
ก็ได้ไปย่างเล่นอยู่งานบึงสามพันอยู่ค่ะรอบรอบเมื่อกี้นะคะ แล้วก็เอ่อตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นวัวเพิ่งอายุสิบสามเดือน
สิบสามเดือน
วัวสิบสามเดือนค่ะ
อันนี้พ่อเขาตัวไหนครับน้องน้องเฟิร์สครับ
ตัวนี้พ่อของเขาคือ Register Renal พี เจ เอฟ Smoking Gun นะคะ Smoking Gun ตอนนี้ได้ข่าวแว่วๆว่าขายในประเทศไทยนะคะ โดนละ หนึ่งแสนสองหมื่นบาท
โดละหนึ่งแสนสองหมื่นบาท เฉพาะน้ำเชื้อ
แม่นค่ะ เฉพาะน้ำเชื้อค่ะ
อ๋อ
เฉพาะน้ำเชื้อนะคะ ในประเทศไทยนะคะ ที่ที่ที่อ่าโพสต์ขายกันล่าสุดนะคะแล้วก็แต่แต่ว่าของ เอ จี บ่มีนะคะ
ครับแล้วแม่เขาด้วยครับที่นี่
แม่ของเขานะคะก็คือเอ่อเป็นสายของสายเอ่อเป็นสายของเรแปดทับเก้านะคะ
ครับ
แมวเขาเป็นลูกของเรแปดทับเก้าอีกเทียหนึ่งเป็นแม่พันธุ์อันดับหนึ่งของโลกนะคะกับตัวนี้นะคะ เอส จี หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคะ เป็นอนาคตพ่อพันธุ์นะคะ ในภายใต้แบรนด์ SG นะคะ
ครับ อันนี้คือจะเป็น generation ต่อไปคือเฮ็ดเอง น้องเฟิร์สครับจุดเด่นเขาคืออย่างครับว่าตัวนี้
จุดเด่นเลยก็คือกระดูกขาค่ะ
กระดูกขาไง
กระดูกขาค่ะอลังการมากเลยนะคะ
นะครับ กระดูกขาไงครับนะครับเนาะ
แม่นค่ะ แล้วก็คอขาดีนะคะ คอข้อขานี่จะดีมากนะคะ เพราะว่าปกติสายของวินเชสเตอร์สายของ Smoking Gun นี่จะจะต้องระวังในเรื่องของข้อขานะคะ แต่ว่าวัวตัวนี้ สายแม่ของเขาข้อขาดีนะคะ
ครับ
สามารถที่จะปรับแก้ได้นะคะกะวัวตัวนี้นะคะ เด่นในเรื่องของกระดูกโครงสร้างที่ใหญ่นะคะวัวตัวนี้จะเป็นวัวเฟรมใหญ่ในในอนาคตอีกตัวหนึ่งนะคะเพราะว่าหัวแต่อายุ สิบสาม เดือนหนึ่ง
ครับ แต่ว่ากระดูกใหญ่ดีนะครับ
นะคะ แมนค่ะมันจะได้ไปอีกเยอะนะคะไปอีกไกลนะคะ
ครับ อ่ะนะครับบนสถานการณ์ของเขาเนาะ ตอนนี้เขายังอายุน้อยอยู่มันยังมองไม่ได้ออกเนาะ รอดูเขาจักสองปี
ถูกต้อง
นะครับ ว่าเขาจะใหญ่ทำไหนพี่น้องครับ อ่ะไปตัวต่อไปครับน้องเฟิร์ส อ่ะน้องเฟิร์สครับวัวตัวนี้คืออะไรครับน้องเฟิร์ส
ตัวนี้นะคะเป็นตัวแถมให้นะคะในคลิปนี้นะคะ ตัวนี้เป็นวัวประกวดนะคะกาได้รางวัลมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะชื่อว่ามิสเตอร์เอ่อมิส เอส จี หนึ่งสามหกค่ะ หรือว่าน้องเชอรี่นะคะ
ครับ ครับ
น้องเชอรี่ตอนนี้นะคะ ตอนนี้อายุเพียงแค่ สามสิบสอง เดือน
สามสิบสองเดือนแต่ได้ลูกแล้ว
สามสิบสอง เดือนแต่ว่าได้ลูกแล้วค่ะ ผสมตอนอายุ ยี่สิบ เดือนนะคะ ท้องตอนอายุท้องตอนอายุ ยี่สิบ เดือนนะคะ
ครับ
ตอนนี้ สามสิบสอง เดือนก็ได้ลูกสาวแล้วนะคะกะวัวตัวนี้นะคะเป็นวัวประกวดตั้งแต่น้อยนะคะวัว
ครับ
ประกวดตั้งแต่น้อย แล้วก็งานล่าสุดที่เธอไปประกวดนะคะ ก็ได้รางวัล Reserve Grand Champion
ครับ
นะคะก็คือ Reserve Grand Champion ก็คือเอ่อเป็นรางวัลที่ที่ไปชิง Grand อีกทีนึง
ครับ
นะคะก็ได้ได้รางวัลได้รางวัล Reserve มา รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นของอายุวัวแม่พันธุ์ที่เป็นอายุเยอะที่สุดนะคะ
ครับ อ่ะ น้องเฟิร์สครับที่นี่ผมถามนะ ไอ้พ่อเขาตัวไหนครับว่าตัวนี้ พ่อของเขา
ตัวนี้นะคะ Miss เอส จี หนึ่งสามหก นะคะ เป็นลูกของ ซี ที จุดสี่ทับหนึ่งสี่นะคะ
ครับ
จุดสี่ทับหนึ่งสี่แล้วค่ะ แล้วก็แม่ของเขานะคะ เป็นลูกของ Caption Red Lake แปดสองสี่นะคะ
ครับ
Caption Red Lake แปดสองสี่นะคะ
จุดเด่นเขาคืออย่างครับว่าตัวนี้
จุดเด่นเลยคือเป็นเฟรมนะคะ เดี๋ยวเอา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 ลูกออกก่อนก็ได้นะคะ
อ่ะ จุดเด่นคือเฟรม
อ่า เป็นเฟรม เป็นวัวเฟรมกลางชัดเจนนะคะเป็นวัวเฟรมกลางชัดเจน
ครับ
สีสังเกตเลยสีบอสีบอสูงใหญ่นะคะ
ครับ
ถ้าวัวประกวดนะคะ วัวประกวดที่ที่ดีนะคะ กรรมการที่อเมริกา อันนี้คือกรรมการที่อเมริกามาตัดสินเองนะคะ เขาจะชอบวัวแม่พันธุ์ที่เป็นเฟรมนี้นะคะ
ครับ
จะว่าชอบงัวสูง แต่ว่าชอบความกว้าง ความกว้างความลึกของลำตัวนะคะ
ครับ
สิเป็นงัวเตี้ยๆเฟรมกลางๆนะคะ แต่สามารถที่จะเลี้ยงลูกได้ดีนะคะ น้ำนมดีนะคะ เหมาะสำหรับเป็นแม่พันธุ์นะคะเอ่อเป็นวัวเฟรมกลาง มีลำตัวเป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะคะ
ครับ
เป็นนี่เอ่อลำตัวเป็นกล่องสี่เหลี่ยม เป็นเฟรมดีแล้วก็คอขาดีนะคะ เพื่อที่จะรับน้ำหนักตัวนะคะ
ครับ
เวลาอุ้มท้องนะคะ เวลาอุ้มท้องทำให้เอ่อ เวลาอุ้มท้องน้ำหนักเขาสิหลายขึ้นแม่นบ่คะแล้วก็ถ้าข้อขาอ่อนข้อข้อขาไม่ดี
ครับ
เดี๋ยวมันจะมีปัญหาในเรื่องของการเดิน มันสิมีปัญหาในอนาคตนะคะ แต่ว่าวัวตัวนี้ข้อขาดีนะคะ ข้อขาดี ทรงดี แล้วก็ ท้ายมีความจับลึกนะคะตัวนี้
ครับ แต่ว่าเต้านมใหญ่แฮงใหญ่ครับเนาะน้องเฟิร์สเนาะ
แมนค่ะเป็น
นะครับชิดกระชับนะครับเอ่อสมส่วนครับลำตัวยาวแผ่นหลังกว้างนะครับเนาะ
แมนค่ะ
นะครับแล้วก็หนอกกับบ่ใหญ่คือสมส่วนของการเป็นตัวแม่นะครับตรงว่าตัวนี้เนาะ
แมนค่ะถูกต้องค่ะกะงวดตัวเมียกะหนอกประมาณเท่านี้ถือว่าโอเคนะคะ พยายามอย่าให้หนอกใหญ่เกินไป มันจะดูเป็นตัวผู้นะคะ
ครับ
อันนี้คือกรรมการชื่นชอบแล้วก็ได้รางวัล Reserve Grand มานะคะ
ครับ ป้าที่นี่พี่เอาลูกเขามาโชว์ครับที่นี่มันต้องมีการส่งลูกเนาะลูกของเขานี่นะครับอายุเจ้ามือนะครับน้องเฟิร์สครับจักเดือนแล้ว
แมนค่ะ เอ่อวัวอายุสองเดือนนะคะตัวตัวนี้
อายุสองเดือน
แมนค่ะ
พ่อไหนครับตัวนี้ครับ
ตัวนี้พอคือชาก้าซูลูเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะคะ
ครับแต่ว่าลำตัวยาวเนาะตัวนี้เนาะ
แมนค่ะ ก็คือปรับแม่นะคะแม่แม่เนื่องจากแม่มีความลึกมากนะคะ เลยทำให้ดูลำตัวสั้นนะคะ
ครับ
ที่นี่เราก็เลยหาพอที่มีลำตัวยาวนะคะ เพื่อที่จะมาปรับนะคะ
ครับ
เพื่อที่จะมาปรับ แก่แม่อีกเทียหนึ่งนะคะ เพราะว่าการพัฒนาวัวมันต้องเราต้องรู้ว่าแม่พันธุ์ของเราขาดมันต้องขาดมันขาดอะไรอยู่นะคะ
ครับเอาอะไรมาปรับแก้ในตัวลูกให้มันลำตัวยาวขึ้นเนาะน้องเฟิร์สเนาะ
แม่นค่ะถูกต้องค่ะ
นะครับแล้วนี่เขาว่าไงว่าตัวนี้เขามีโอกาสที่ที่พัดขนเราจะเป็นสีแดงขึ้นว่าน้องเฟิร์สเบิ่งแล้ว
แม่นค่ะอ่าตอนนี้ยังอยู่เป็นวัวอยู่ในนมอยู่นะคะกะยังเป็นขนน้ำนมอยู่นะคะ เดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวเขาจะผลัดขนออกแล้วก็สีสีเข้มขึ้นนะคะ
ครับ
แต่ว่าพื้นท้องกับสีสีขาวขาวจังสีอยู่นะคะแต่ว่าทางทางเทิงๆก็สิเป็นสีแดงเข้ม
ครับ ครับเอาน้องเฟิร์สครับทุกว่านี่คือเอ่อคือคลิปถ่ายคลิปเขาแล้วเนาะถ้าใครสนใจจะมีอย่างชมบริษัท SG เขาอยู่ที่หม่องไหนครับน้องเฟิร์สครับ
อ่าบริษัท SG Cattle เอ่อบริษัท SG Breeding Service นะคะกับตั้งอยู่ตำบล ห้วยแถลงอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมานะคะ จะอยู่ติดเขตแดนกับจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ที่สิเข้ามาเบิ่งฟาร์มนะคะ
ครับอยู่นี่เขาเห็นอย่างไรครับน้องเฟิร์สครับ
เอ่ออยู่นี่ก็สิเป็นฟาร์มหนึ่งการเอ่อผลิตน้ำเชื้อนะคะ ผลิตน้ำเชื้อของบริษัท SG Breeding Service นะคะ และสองก็จะเป็นเอ่อฟาร์มผลิตลูกวัวนะคะ ก็คือมีแม่บล็อกแล้วก็ผลิตลูกวัวจำหน่ายนะคะ
ครับ
ก็สามารถจองได้นะคะ แล้วก็อย่างที่สามเลยก็คือเป็นวัวนอกนำเข้านะคะ
ครับ
ก็คือนำเข้ามาจากอเมริกาแล้วก็มาพักอยู่นี่นะคะ แล้วก็สิมีวัวรุ่นหย่านมหรือวัวสาวแล้วก็วัวท้องจำหน่ายด้วยนะคะ
ครับอ่ะมีเบอร์ติดต่อไหมครับน้องเฟิร์ส
เอ่อเบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะคะ ก็เป็นเบอร์ของ SG Cattle Service ก็ได้ค่ะ
ครับ
ศูนย์หกสอง นะคะ สามสองเจ็ด ค่ะ หกเจ็ดเก้าเก้า ค่ะ
มีเพจไหมครับ
เพจก็จะเป็นเพจของ SG Ranch นะคะ ก็พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะคะ SG แล้วก็ R A N C H นะคะ เพจ SG Ranch ค่ะ
ครับ เอาสวัสดีต้องขอบคุณน้องเฟิร์สมากครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ